กาสนี้ตอกหน้าไอ้พวกสามกลีบที่มันชอบตั้งคำถามว่าทหารมีไว้ทำไมด้วยเลย ท่านประธานครับ ทหารมีไว้ทำไมครับถามนักถามหนา ทหารมีไว้ ทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ครับ ปั๊มน้ำมันอย่างน้อยๆหนึ่งร้อยห้าสิบแห่งทั่วประเทศ ที่บริหารจัดการโดยกองทัพเงินเข้ากระเป๋ากองทัพคนเดียวไม่ได้ส่งรายได้เข้าแผ่นดินผลประกอบการจากปั๊มน้ำมันเอกชนเนี่ยรายอื่นๆหกสิบมากมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รายได้ก็มาจากการให้เอกชน เข้ามาเช่าพื้นที่ และมีมากถึงหนึ่งร้อยห้าสิบปั๊มนะครับเช่นเดียวกันครับกับที่วัง นันทอุทยานที่กองทัพเรือครับที่มีร้านค้าในนั้นเนี่ยอย่างน้อยก็หนึ่งร้อยสามสิบร้านยังไม่พูดถึงตลาดสวัสดิการทหารอีกหลายสิบแห่ง ที่ มีทั้งเป็นอาคารแล้วก็มีแบบเคลื่อนที่ท่านประธานลองดูอันนี้ครับ นี่คือร้านค้าสวัสดิการทหารบกที่ มีไว้ให้ช่วยเหลือทหารบกที่ไม่มีโอกาสจะเข้าถึงการขี่บิ๊กไบค์ สักคันมาขี่เล่นเขาก็จัดโปรโมชั่นฟรีดาวน์ดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ ครับ ไม่ต้องเซ็นเอ่อไม่ต้องมีเช็คเครดิตบูโรอะไรทั้งสิ้นให้นายเซ็นมาจบ หรือถ้าทหารคนไหนเนี่ยที่ขาดโอกาสในการแต่งรถซิ่งก็มีล้อแม็กขอบยี่สิบนิ้วครับ ขายผ่อนพร้อมยางมีบริการเปลี่ยนฟรีค่าแรงดอกเบี้ยต่ำ สามเปอร์เซ็นต์ ยังพอจะมีเรื่องของ เทคโนโลยีครับ iPhone iPad เครื่องเสียงมีหมดใครด้อยโอกาสก็ผมเรียนเชิญนะครับ